โรงเรียนธนาคารมัธยมศึกษาจุฬาภรณ์ได้เปิดทำการขึ้นเมื่อวันที่ 20 กันยายน 2555 ณ ห้องเวรรักษาความปลอดภัยของโรงเรียนมัธยมศึกษาจุฬาภรณ์ โดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อรับฝากเงินออมจากสมาชิก สร้างเสริมนิสัยการออมตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ปัจจุบัน โรงเรียนจุฬาภรณ์ได้ย้ายสำนักงานใหม่มาอยู่ที่บริเวณอาคารเรียนหนึ่ง โรงเรียนธนาคารมัธยมศึกษาจุฬาภรณ์เปิดทำการเป็นประจำในวันจันทร์ พุธ ศุกร์ ช่วงเวลา 12:15 น. ถึง 12:45 น. ค่ะ การดำเนินกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนธนาคารมัธยมศึกษาจุฬาภรณ์ได้ประชาสัมพันธ์หน้าเสาธงให้นักเรียนทราบทั้งโรงเรียน ประชาสัมพันธ์ผ่าน Facebook ของโรงเรียนธนาคารมัธยมศึกษาจุฬาภรณ์และติดป้ายประกาศของโรงเรียนธนาคารอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อเชิญชวนนักเรียนให้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ได้แก่ กิจกรรมการส่งเสริมการออม กิจกรรมออมถี่ ออมบ่อย และกิจกรรมสร้างเครือข่ายการออมค่ะ โรงเรียนธนาคารมัธยมศึกษาจุฬาภรณ์ได้จัดสำนักงานโรงเรียนธนาคารให้มีความพร้อมในการให้บริการตามกิจกรรม 5 ส ซึ่งเป็นการสร้างเสริมนิสัยที่ดี และพร้อมให้บริการแก่สมาชิกของโรงเรียนธนาคารทุกคนด้วยความเต็มใจเสมอค่ะ การดำเนินงานของโรงเรียนธนาคาร มีการประชุมวางแผนการทำงานทุกวันพฤหัสบดี ช่วงเวลา 12:30 น.ถึง 13:30 น.มีการแบ่งหน้าที่การปฏิบัติงานให้แก่พนักงานโรงเรียนธนาคาร และมอบหมายหน้าที่การปฏิบัติงานให้กับพนักงานโรงเรียนธนาคารอย่างเป็นลายลักษณ์อักษร เหมาะสมตรงกับความสามารถ และมีป้ายแนะนำเจ้าหน้าที่แต่ละตำแหน่งเป็นปัจจุบันค่ะ พนักงานโรงเรียนธนาคาร ปฏิบัติงานตามขั้นตอนการดำเนินงานอย่างถูกต้อง มีป้ายแสดงคำแนะนำการให้บริการครบทุกขั้นตอน ให้แก่สมาชิกอย่างเป็นระบบ สวยงาม เข้าใจง่าย และมีป้ายนิเทศ แสดงผลการดำเนินงานโครงการเป็นปัจจุบันค่ะ การดำเนินงานโรงเรียนธนาคารมัธยมศึกษาจุฬาภรณ์มีการตรวจสอบยอดเงินสดคงเหลือสิ้นวัน กับงบทดลองเป็นประจำทุกวันค่ะ พนักงานทุกตำแหน่งมี2คนเพื่อตรวจสอบเบื้องต้น และผู้ช่วยผู้จัดการหรือผู้จัดการจะตรวจสอบเป็นลำดับสุดท้าย เพื่อป้องกันข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้น จากการดำเนินงานของโรงเรียนธนาคารค่ะ มีการจัดเก็บเอกสารอย่างเป็นระบบ เช่น การเก็บคำขอเปิดบัญชีเรียงตามเลขที่สมาชิก เก็บใบฝาก ใบถอนเรียงตามวันที่ค่ะ ปัจจุบันมีสมาชิกเข้าร่วมโครงการธนาคารมัธยมศึกษาจุฬาภรณ์จำนวน 642 คน จากนักเรียนทั้งหมด 723 คน จะเห็นได้ว่าโรงเรียนธนาคารมัธยมศึกษาจุฬาภรณ์มีความมุ่งมั่น ตั้งใจ ในการสานฝันนักการเงินวัยเยาว์อย่างเป็นระบบเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เป็นบุคคลที่มีนิสัยรักการออม ปลูกฝังการใช้เงินอย่างประหยัดตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อสร้างเสริมนักเรียนโรงเรียนธนาคารมัธยมศึกษาจุฬาภรณ์ให้เป็นผู้ที่มีอัตลักษณ์ในการรักการออมอย่างแท้จริงค่ะ
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.จุฬาภรณ์นะครับที่ได้ดำเนินการโครงการโรงเรียนธนาคารนะครับตั้งแต่ผมไปเปิดจนบัดนี้นะครับปรากฏว่ามีการออมของนักเรียนโรงเรียนนี้ขึ้นมาเป็นลำดับเป็นลำดับก็จะเห็นได้ว่าการที่ทางธนาคารธกส.จุฬาภรณ์ได้ไปส่งเสริมโรงเรียนธนาคารมัธยมศึกษาจุฬาภรณ์นั้นเป็นเรื่องที่สุดยอดมากๆครับ
ทำอย่างไรให้มีการบอกกล่าวเรื่องราวโรงเรียนธนาคารมัธยมศึกษาจุฬาภรณ์แก่สมาชิก พนักงานธนาคาร พนักงานโรงเรียนธนาคาร บุคคลทั่วไป และคุณครูค่ะ
รวดเร็วทันใจ
อย่างสวยงาม
ทันสมัยค่ะ
ยั่งยืนค่ะ
ให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมทั้งธนาคาร คณะครูและธกส.
ขอผมนะฮะ
แล้วจะให้ใครทำดีล่ะ
หยาดฝนค่ะ
โรงเรียนธนาคารมัธยมศึกษาจุฬาภรณ์นะจ๊ะ ค่ะ จะตั้งเป็นโรงเรียนธนาคารเหรอคะ จะต้องมีนักเรียนในโรงเรียนไม่ต่ำกว่า 300 คนนะคะ ถึงจะได้รับเงินอุดหนุนจากธนาคาร ซึ่งปีหนึ่งก็จะมีแค่1สาขาต่อ1โรงนะคะ นอกจากนั้นต้องมีเครื่องคอมพิวเตอร์1ชุด แล้วก็ต้องจัดเด็กที่เป็นพนักงานธนาคาร1ชุดจำนวน7คน ยิ่งถ้าเป็นเด็กเล็กจะต้องมีคุณครูดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ
ครับก็โรงเรียนของผมขณะนี้มีนักเรียนแค่ 71 คน สามารถที่จะจัดตั้งเป็นโรงเรียนธนาคารได้ไหมครับ
หนูอยากได้สมุดธนาคารแบบนี้ค่ะ เหมือนพี่โรงเรียนธนาคาร
มัธยมศึกษาจุฬาภรณ์ครับ
ผมจะฝากเงินได้ไงอ่ะ หนูอยากออมค่ะ
ลุงมาฝากได้ไหมครับ
พวกเราขอบคุณโรงเรียนธนาคารมัธยมศึกษาจุฬาภรณ์
ที่โรงเรียนมัธยมศึกษาจุฬาภรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราชนั้นใช้เวลาเพียง1ปีกว่าๆครับก็สามารถสร้างเครือข่ายโรงเรียนธนาคารและสามารถคว้ารางวัลระดับประเทศมาได้ในปีที่ผ่านมาด้วยติดตามจากรายงานนี้นะครับ
ทุกเช้าวันจันทร์พุธศุกร์ก่อนเคารพธงชาติเป็นเวลาเปิดทำการของโรงเรียนธนาคารมัธยมศึกษาจุฬาภรณ์อำเภอจุฬาภรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราช เด็กนักเรียนของโรงเรียนจำนวนไม่น้อยจะเดินทางมาโรงเรียนแต่เช้าเพื่อต่อแถวทำธุรกรรมทางการเงินทั้งฝากเงินถอนเงินที่โรงเรียนธนาคารแห่งนี้ซึ่งจะมีการจำลองวิธีการบริหารจัดการเหมือนธนาคารทั่วไปแต่จะมีนักเรียนเป็นผู้ดำเนินกิจการภายใต้การให้คำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ในพื้นที่ปลูกฝังให้เยาวชนมีนิสัยรักการออมประหยัดตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง
ในจุดนี้เนี่ยธกส.ก็เล็งเห็นว่าการที่เราปลูกฝังการออมให้เด็กตั้งแต่เล็กๆมันเป็นสิ่งที่ดีเพราะการออมนี่ไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กหรือผู้ใหญ่แม้แต่ระดับประเทศนะคะมันเป็นสิ่งที่สำคัญ
หนูคิดว่าหนูจะนำเงินที่หนูออมเนี่ยไว้เป็นทุนการศึกษาในการศึกษาต่อไปของหนูมหาลัยเพราะว่าหนูมีคู่แฝดไงแล้วทีนี้ถ้าให้แม่รับผิดชอบทั้งสองคนก็หนักอยู่ก็เลยอยากรับผิดชอบด้วยตัวเองก็เลยออมไว้ก่อนค่ะ
โรงเรียนมัธยมศึกษาจุฬาภรณ์เข้าร่วมโครงการโรงเรียนธนาคาร ซึ่งจัดขึ้นโดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์หรือธกส.และสามารถเปิดให้บริการโรงเรียนธนาคารครั้งแรกเมื่อวันที่ 20 กันยายน 2555 เริ่มต้นมีสมาชิกเปิดบัญชีเพียง 250 บัญชี ปัจจุบันมีการให้ความรู้และจัดตั้งโรงเรียนเครือข่าย ขยายโอกาสให้กับนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาได้เข้าร่วมโครงการด้วยส่งผลให้ขณะนี้มีสมาชิกกว่า 600 บัญชี ยอดเงินฝากกว่า 400,000 บาท และได้รับคัดเลือกให้เป็น1 ใน 4 ของโรงเรียน ที่ได้รับรางวัลโรงเรียนธนาคารดีเด่นระดับประเทศในปี 2556 ที่ผ่านมา
เคยเห็นที่ว่าแม่ไปธกส.แล้วก็ไปฝากเงินก็สงสัยว่าพี่เขาทำอะไรกันหลังเคาน์เตอร์อะไรแบบเนี้ยแล้วก็พอสักพักก็คุณครูประกาศว่าเขาจะมาตั้งโรงเรียนธนาคารที่โรงเรียนแล้วก็ประกาศรับสมัครพนักงานหนูก็เลยสนใจแบบอยากรู้อยู่แล้วอ่ะก็เลยเข้าไปสมัครกับครูเขาค่ะ
มันเป็นแรงบันดาลใจนะครับเด็กจะไปรับจ้างผู้ปกครองรับจ้างผู้ปกครองเช่นรับจ้างเก็บยางอะไรเนี้ยพอได้เงินมาก็เอามาฝากนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเป้าหมายของเขาเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะเก็บเงินส่วนนี้นะครับไว้เพื่อเป็นทุนการศึกษาของเขา
โรงเรียนธนาคารมัธยมศึกษาจุฬาภรณ์ยังมีเป้าหมายที่จะขยายโอกาสด้านการออมให้กับเด็กและเยาวชนในพื้นที่ โดยจะเร่งให้ความรู้และสร้างเครือข่ายโรงเรียนธนาคารเพิ่มขึ้นอีกในปีนี้ กนกนวลอินสมภักษร สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน